สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชค ในช่วง เย็นๆเมื่อค่ำนี่แหละครับเมื่อนี้ส พาโชคก็มาอยู่ที่บ้านของคุณตาฝันแม่นครับ เนื่องจากว่าคุณตาฝันแม่นเพิ่นสิทำพิธีขอหวยจาก เงิน เสด็จประพาสยุโรปของ สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ สิเป็นจังใดนั้นกับพี่น้องก็ลองมา เบิ่งเบิ่งครับว่าคุณตาเพิ่นสิได้เลขตัวใดครับเดี๋ยวเพิ่นสิวิเคราะห์ว่าจั่งใดก็มาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ นี่ครับรอรอฟังคุณตาเพิ่นสิเว้าให้ฟังว่า ได้เป็นเลขตัวใดนี่ครับ ให้เราแปลให้ครับ
แปด แต่ว่าตัวนี้เป็นได้แปดตัวเดียว อืม
โอ้ตัวนั้นจริง
เออ เนี่ยบ้านนี้มันจะเป็นจังสี่ที่บ้านนี้ หกแปดที่บ้านนี้
มันเป็นหกแปดนะมันคือแปด
นั่น หกแปด บ้านนี้ ห้าหกที่บ้านนี้
สองก็ได้สิ
สองหก เนี่ย
อืมได้เท่านี้เห็นบ่
อืมเออ บาทนี้มันจะมาเป็นตัวนี้มันเป็นจะเป็นมันจะเป็นเก้าก็ได้เนี่ย
โอ้ตัวตัว
เก้าสองก็ได้เนี่ยสองเก้าก็ได้
อ๋อ โอ้เอาเขียนลงไปเลยดาว
อืม เออเก้าสอง หัวพ่อแม่น บ่เอา เอาตัวนี้เอาเก้าเก้าเก้ามันเป็นนี่อย่างเนี้ยหกแปด ห้าหก สองหก เนี่ยแล้วก็
จะเป็นสองเก้าก็ได้ตัวหันไม่เป็นสองหกเนาะเพราะว่า
เออ เออเออ มันเป็นอ่า มันเป็นอ่า
มันคือ
เก้าแปดไม่เป็นเก้าแปดเด้
เอาเบิ่ง เออเก้าแปด
เออ
เก้าแปดก่อน
เออ
นี่ละเก้า
อืมเป็นเก้าแปด
อืม อืม
แล้วก็มา สองหกมันวะ
อืมอืมสองหก
หันหกเออเกิดสิเป็นสอง
อืม
เออสองเก้าก็ได้เออมันเป็นสองเก้าก็ได้เอาเอาเขียนลงไปสองเก้ารถตัวหนึ่งหันมันแม่นเนี่ย
อืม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  ใช่ละ
เพราะมันต้องเป็นไปยังสั่นขันเบิ้งแล้ว
สองเก้าโอ้สองเก้าตี
ครับ
ความโตะความเออแม่นละสองเก้านี่ละ
นี่เก้าสอง อืม มันกลมเนี่ย
เออ พ่อแม่น
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คุณตาเรากำลังตีความนะครับ
เออเก้าสอง
เออเก้าสองเออเก้า
ตีความ
อืม
สอง
อ่าเลขน้ำตาเทียนเล่า
เก้าสอง
พอเก้านี่เก้านี่มักสิมาอยู่หลักสิบแมันบ่
ที่เพิ่นเอาเหรียญ อ่าล่อหามาเฮ็ดนะครับเอาเหรียญล่อหาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าคือเหรียญประพาสยุโรปว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม หนึ่งสองสามสี่ห้ายังอีกตัวหนึ่งหกประตู
อืม
อืมอ่า
เพิ่นเอิ้นว่าเหรียญปราบห่อบ่แม่นบ่
เออ
รุ่นนี้เหรียญปราบหอบ่
ครับผมเป็นเหรียญปราบห่อ
เออเออ ห้าหก
ครับเรากำลังตีความก็คือเฮ็ดออกมาในลักษณะนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง
อ่าห้า หก
เอฟ ซี ก็ได้
ตีหกประตูยังอีกยังอีกประตูหนึ่ง
อืม
อืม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 
เฮ็ดออกมาได้เป็นลักษณะนี้แต่ว่าตอนนี้คุณตาเรากำลังมา
อืมอีกตัวหนึ่งเอา
เฮ็ดเป็นตัวเลขตามประสบการณ์เราอยู่
เอา เอา หกหกแปดมีแล้วเนาะ
อืมหกแปดมีแล้วเก้าแปดมีแล้ว
อ่า ห้า อืม
เก้าสองมีแล้ว
อืมอืมอืม
สองหกมีแล้ว
บ่เอาสองแปดติ
สองแปดเป็นไหน
บ่ทันมีที่นี่เนาะ
ว่าแล้ว
บ่ทันมีครับ
เอ้ยมันกับพอดีต้องครบประตูเนี่ยสองแปด
อืม
นี่
สองแปดนี่ครับหกประตูอ่า
อืมเออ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 
อืม
เลขสามตัวเนี่ยมันที
คันตีเป็นห้า
อ่า
แปดเออสอง
คันตีเป็นห้าก็เป็นห้าแปด
เขียนมาทั้งพี่รถไอ้ไอ้อ้าวทั้งมามาทั้งขวามือพี่รถอันเลขสามตัว
สองหกแปด เออแปด หกห้า
แปดหกห้า
แปดหกห้ากับแปดหกสองสมบัติ
อ่า อืมอืม บานี่ แปด หก ห้า มันบ่แม่นนี่
ห้าหกนี่ดับดับดับลางห้าหกเลขห้าหก
สอง อืมอืม อืมอืมอืม
วันนี้
แปดหกห้ามันก็บ่แน่เลยมันก็ มันดับมันดับล่างบ่หก
ครับ
อืม
เป็นได้แต่ตัวครับ
อืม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 นั่น ห้าหก อะไรล่ะเออ
ห้าหกดับเนี่ยเป็นได้แต่หกหางสิบ่
อืม
เลขล่างนี่หมายถึงล่างถ้าขึ้นบนได้
โอ้มาถึงล่างอืม
ล่าง อันนี้แปดหกห้าแปดอ่า สอง หกแปดนี่มันมันกลับเนาะ
ครับ
มันกลับมันต้องแปด หกสองหรือ แปด หก สอง นี่ แปด เก้าแปดเก้าแปดเก้า แปดเก้าสอง แปด
แปดเก้าสอง
อืม
นี่มันวะสามสามชุดนี่เลยที
อืม
อืม
<coughs> สามสิบ
ถ้าเปลี่ยนมันจะเป็นอย่างสีเนาะโอ้แปดเก้าสองนี่สวยเลยได้ตัวนี้
อืม
แปดหกสองแปดเก้าสอง
อืม
แปดหกห้าครับ
คือตีความไปน้ำตาเทียนนี่ก็ตีตีได้ซ้ำนี่
ที่ได้ทำนี้แล้วมันมันหก
ตีได้ซ้ำนี่ตีหมด
คือ
ประตู
แล้วเนาะ
คือ
เลยเด้
อ่าหก
คือตีได้ตีหลายที่สุดนี่คือได้ซ้ำนี่
เออ หนึ่งสองสามสี่
อืม อัน
ห้าหกมันหกประตูแล้ว
อันนี้ตีออกมา
อืม
หกประตูแล้วมันว่าเอานี่หกประตูอันนี้คือปริศนาน้ำตาเทียนนี่มันจะได้จังสี่เนาะ
อืมหกประตูแล้วมันครบแล้วเด่น เออ อันนี้แต่ไม่ตั้งแต่เลี้ยงสามโตบาทเลี้ยงสามโตก็ได้ซ้ำถึง
ครับ
ก็
เลย
ครับ
ยังห้าแปดเด้
อืม หืม
ยังห้าแปด
เมื่อยังหาแปด
อืม
ห้าแปดความรักสิบเด้
อ๋อ
โอ้ยังขวมเนาะ
เออนั่งความห้าแปดโอ้ห้าแปดเนี่ยแน่นอนเด้
ครับ ห้าแปด
สองแปดเขียนออกไป
อืม
เขียนเนี่ย
เออสองแปดได้แล้ว
ครับ
อืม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 
อืม
ห้าแปดมีห้าแปดอยู่เนาะ
ห้า แปด นี่ห้าแปดนี่
อืม อืมอืม เอ้า มันสิออกตัววงกลมไว้เห็นบ่ เอาแล้วบัดนี้ เขาเจ้ามาเขาเจ้าว่าจังไดบัดนี้พ่อว่าเขาเจ้ามานี่เขาเจ้าเห็นเป็นตัวใดบัด
เออโมโมเพิ่นมาโมเพิ่นมาเพิ่นได้ตัว
ข้าเจ้าก็บ่ตีหลายที่ตีแนวไหนนี่
เขาเจ้าตีว่างไหน
เออข้าเจ้า
เพิ่นตีได้ตัวใดอ่ะ
มันก็เฮ็ดแล้วออกมาข้าเจ้าก็ตีหน่อยนึงเจ้าเจ้าก็ตี แปดหกหกแปด
ครับ
แล้วก็
อืม
ห้าหก แล้วก็หกห้าแล้วก็สองหกหกสองเท่านั้น
โอ้เขาเจ้าแปดเท่านั้น
อื
เออ
ม เขาเจ้าตี
มันไม่เท่าอันนี้ว่านะ มันเป็นแปดมันเก้าแปดตัวหันกา อันนี้ก็ละเก้าเก้าเก้าสอง
อืม
เขาเจ้าตีหน่อยนึงเท่านั้น
เก้าสองเก้าแปดตีกับ
อืมเก้าสองเก้าแปด
กับหกสองบ่เอา
เออท่านจะเฮ็ดไปอยู่นี่ตีเก้าสองมีแต่เก้าแปดนะ
เก้าสองมีแล้ว หกแปดก็มีแล้วนะ
ใช้เก้าสองโอ้นี่เนี่ย
วงวงไว้ด้วยเขาเจ้าตีเป็นตัวใดเนี่ยถ้าเขา
อืม
เพิ่นว่าจะให้วงว่าสันเลข
เจ้าตีผู้ไม่เห็น
หืม
ตามหลักทางเสี้ยนเขาว่าอย่าไปวงเลขว่าสัน
เออแมน แมนแมน
ว่า
มันร่วมมาได้
อืม
มันร่วมไม่วิจัยมาได้แล้วก็พิษพิษหนูมันป้อม
ขันวง ขันวง ขันวงไว้มันผิดพิษณุว่าสันเพิ่นว่ามันสิบ่ออกว่าสัน
อืม
โอ
อืมสิบอก
อันนี้เสี้ยนเพิ่นว่าเด้
้
เออ
ตาม
บ่
อืมแมน
ตาม ตามหลักการเพิ่นเว้ามาสันห้าม
มันคือเป็นตา
เออ
วงกลม
ยากแต่วงก็บ่ออกวันนี้
แมน มันก็ออกอยู่คือเก่า
มันก็ออกคือเก่าล่ะแต่ว่าอันนี้ความผู้เพิ่นถือเคล็ดก็มี
อืม อ่า อ่าเออเขาเจ้าถือจังสั้น
อืมผู้เพิ่นถือเคล็ดก็
บ่
อืม
มีแต่ว่า
มันถือของไผของมัน
อืมอันนี้เฮาก็บ่ได้ถือดอก
อืม
อืม
มันออกได้หมด
มันออกได้ไหม
ว้าว่าพูดลูกเต้าเห็นตัวนี้คือเห็นเป็นเจ็ดเนาะอีพอเนาะ
หืม
เห็นตัวหลังสุดนี่คือเห็นเป็นเจ็ดเนาะ
คันเจ็ดก็จะเป็นเจ็ดสองแหละเนาะ
อืม
เจ็ดหกนี่แหละ
บ่
ครับ
อืม
ใช่ล่ะ
ตัวตัวพีเป็นเจ็ดล่อง
เจ็ดก็ได้
เอามันตีมันตีความเด้
ปีนด้วยกันว่าเป็นเจ็ดรถ
เป็นเจ็ดก็ได้ก็ยัง
เจ็ดหกนี่ไหม
ตีความ
สองเจ็ดหกนี่ไหมห้าเจ็ดหกนี่ไหม
<laughs> โอ้เนี่ย
ครับสองเจ็ดหกห้าเจ็ดหกนี่พอ
มันกับมันกับไปได้
อืมแล้วแล้วแต่ผู้สิตี
ครับ
อืม
ดอกเนาะ
มันก็จะพุทธิตี
ว่าว่าเพื่อนลูกเขียนอันนี้ว่าหมายแต่ว่าก็
อืม
พอเพื่อนคันคันหงายมายังซี่บาดนี่เดี๋ยวบาดนี่
อืม อืม
อืมนั่น
คันหงายมาจังซี่
อืม
เออ
ตีลังกากลับมานี่เนาะ
อืม
อืม
อืมตีลังกากลับมานี่
มันเป็น อ่ามันเป็นมันเป็น
สิบเจ็ดบาทนี่เลขที่ออก
อืม
สอง
หนึ่งเจ็ดบาท
เก้าเจ็ดแล้ว
สองเก้าเจ็ดสองหนึ่ง
อืม อืม
อ่า
เจ็ดนะ
สองเก้าเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดหรือที่เป็นเจ็ด
อืม อืม
หรือหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองไปจังซี่ก็ได้เนาะมันแล้วแต่
อืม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 
แต่ว่าก็ต้องเอาตามประสบการณ์
อืม
อีพอน่ะเจ้าเคยเคยเป็นจังได
เอาจังซี่เอาจังซี่บ่ต้องไปอันนั้นไปไร
อืม
อืม
ใช่ล่ะกระดาษเนี่ย
เอาบ่ต้องตีหลายดูตีคือเจ้าดูไอ้
ตีหน่อยๆถ้าเจ้าบ่ตีหลายดิ
ตีหน่อยๆเอาเนาะเราเลยตีตีคือเจ้าเราดูตีเขียนเราดู
อืมเอาเฮาตีแข็งๆด้วยเอา
โอ้มันไล่ตาแม่มันหลายแม่พอ
เขียนรถเอาเขียนรถเขียนรถเขียนรถ
อืม
เขียนเลยเขียน
แต่ว่าเขาก็เฮ็ดไว้ถ้าเบิ่งอยู่ดอกว่าอันนั้นก็ได้
อืม ตัวนี้บ่มีหยังหรอกตัวนี้ก็สิถือเมื่อนำคือเก่าน่ะ
อืม แต่ว่าเอาเน้นๆดูเอาเอาเน้นๆแบบเขาเจ้าเลยดิเฮาก็ได้
อืม
เขาเจ้าตีตัวใดแน่ล่องล่องวาดเบิ่งดูพอ
อืม
ตีเขียนตีเอาแข็งๆรถเฮาก็ได้
เขาเจ้าตีตัวใดแน่ ถือก็ให้ถือรถนะบ่ถือก็
ใช่ล่ะ
บ่ออกตัวนี้ออกตัวใหม่รถวันต่อไป
อืมอืม
เขาเจ้าตี
หกแปดแล้วตัวหนึ่ง
อืม
ห้าหกบ่เอา
อืม
ที่เขาเจ้าตีเลือดเอาตามเจ้าเขาเจ้าตีก็ได้โมเพิ่นเอาเงินมา อืมเก้าสอง
พอเลย
เขาเจ้าตีช่างท่านแม่นบ่
เอ๊ะเจ้าตีซ้ำนี่เด็กเขาตี
ก็ บ่
อืมเอาตีมาวันนี้เอาเปิดวัน
หลายเด้ อืมตีหลายนั่นเด้
อ๋อลองเปิดลองดู
แต่ละเอาเปิดบ้านเปิดเห็นไหม
ตีง่ายๆโลด
อืม
หกหามีบ่ล่ะพ่อ
หกหาบ่มีแล้วตีจริง
บ่
เออโอ้มันอยู่ช่วงนี้นะ
หาบ่พอแล้วมัน
ช่วงใบอันนี้นะนี่แหละนี่อันนี้หก
อันนี้แขนแขนเนี่ยตัวนี้แขนแขน
อื
อันนี้หกแปดเนี่ย
ม
หกแปดเก้าสองสองหกเนาะ
อืม เออ เข้าช่องบนช่องบน
ครับผม
นี่แหละแขนแขนแล้ว
แขนจุกโบ
<laughs> แขนโจโก
อืมอืม
อ่าก็มีหกแปดเก้าสองสองหกเนาะ
อืม
อืม
อันนี้ไงเอ้าคันตีได้จังสั้นบาดนี้เขาก็มาทายให้ เอฟ ซี เบิ่งดูให้เพิ่นวิเคราะห์ดูบัดเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
อืม
นี่แหละครับ น้ำตาเทียนที่คุณตาเฮ็ดออกมาจากเงิน
เรียกงามกะทิ
ประพาสยุโรปยุโรปครับ
ว่ามันสิแม่นนิดหนึ่งเด้
อืม อันนี้ก็จิ
เงินประพาสยุโรป
ไทยใช่เอา
พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็วิเคราะห์เอาครับให้
ห้า ห้าหกนี่บ่ทันได้เฮ็ดตัวนี้
ทักมาเลยครับเด้อถ้าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็ได้ครับ
มันเป็นห้าหก
แต่คุณตาเพิ่นแปลออกมามันก็ได้ คือจังที่ คุณตาเว้านะครับมันมีหกแปดเก้าสอง สองหก ห้าหกครับ นี่แปลแปลแบบสั้นๆครับแปลแบบสั้นๆมันสิได้จังซี่
ไล่เบิ่งไล่นี่บ่พอหรือเบิ่งไล่พี่
เออเบิ่งหลายปีละ
เบิ่งไล่นี่คือเบิ่งไล่นี่
เออ <coughs> บ่ยนี่หลักร้อย
สมมติว่าลูกนั่งอยู่นี่หันไปทางไหนนี่
นี่หลักร้อยนี่หลักสิบนี่หลัก
ไวมากสิเห็นบ่
หน่วย
เห็นบ่
บ่แล้ว
ไว
นั่นถูกแล้ว
นี่บ่
เออนี่
โอ้เบิ่งไล่นี่เนาะอืม
อืม มันเป็นกันเด้
ความหมาย
อ่ะ นี่ครับแปดหลายตัวมันจะได้ยังซี่ครับถ้าแปดหลายตัวมันนี่แปด
อืม
หกห้า
อืม
แปดหกสอง แปดเก้าสอง ครับ ย่านเรื่องก็ได้วงกลมหาแปดไว้คุณตาก็ได้นี่แหละครับ หกแปด ห้าหกสองหกสองแปดเก้าแปดเก้าสองครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมก็เอาไปวิเคราะห์เอาครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทุกอย่างมันมีความเป็นไปได้ทั้งนั้นครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมคิดว่าพี่น้องก็คือสิได้ยินได้ฟังจากคุณตาฝันแม่นแล้วนะครับเพิ่นได้วิเคราะห์ ความเป็นไปได้ของตัวเลขที่เราทำหวยน้ำตาเทียนออกมาก็ได้ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามารับชมรับฟังครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องเฮา โชคดีร่ำรวยรวยกันทุกคนครับ รวยๆเฮงๆครับ พี่น้องก็ได้ ถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดรายการดีๆจากทางช่อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ